พระเจ้าเราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเลือกสรรเราให้มารู้จักพระองค์และปรนนิบัติพระองค์ ลูกขออธิษฐานให้พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งรินบนไม้กางเขน มาปกคลุมเราทั้งหลายทุกคนในทีมนมัสการ ซึ่งทำหน้าที่เป็นปุโรหิตถวายเครื่องบูชาแห่งการนมัสการณที่แท่นบูชาตรงหน้าบัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงสร้างชีวิตของเราขึ้นบนถ้อยคำความจริงของพระองค์ พระเจ้าครับ แม้ว่าเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อในยุคนี้ เราไม่เคยได้ประสบการณ์หน้าต่อหน้ากับพระองค์ เราไม่ได้อยู่ในยุคของพระเยซูคริสต์ที่มาปรากฏตัวเป็นมนุษย์และดำเนินท่ามกลางโลกมนุษย์ แต่เราทั้งหลาย ได้รับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นตราประทับว่าเราเป็นของพระองค์เรารู้จักพระองค์และพระองค์ทรงรู้จักเรา พระเจ้า โปรดให้เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำที่เป็นความจริงจากพระโอษฐ์ของพระองค์ จารึกไว้เป็นหลักฐานเป็นคำสอนเพื่อเราจะเข้าใจพระองค์รู้จักพระองค์มากขึ้นและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าในวาระในยุคสมัยที่เราอาศัยอยู่นี้ ขอให้เราอยู่ในทางของพระองค์ไม่หลงไป และตอบสนอง กับนมัสการพระองค์อย่างถูกต้อง อธิษฐานในนามของพระเยซูคริสต์อาเมน ก่อนที่ผมจะนำพี่น้องทุกท่านใคร่ครวญในเรื่องของ การงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เกี่ยวกับการนมัสการ ผมต้องเคลียร์ให้ชัดประเด็นหนึ่งนะครับที่ ไม่มีสีเทา นะ มีแค่ขาวกับดำมีแค่ถูกกับผิด นะครับประเด็นนี้ เราทั้งหลายเคยได้ยินกันมา เชื่อว่า หลายคนเคยได้ยินแล้วก็มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อาจจะผ่านทั้งคำสอนการอ่านการแบ่งปันจากผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือผู้นำนมัสการอะไรก็แล้วแต่ในโบสถ์ ซึ่งคำดังกล่าว นะบอกว่า มารซาตานนะครับที่เราเรียกชื่อของมันในปัจจุบันนะมารซาตานจริงๆมันเคยเป็น ทูตสวรรค์องค์หนึ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง และพระองค์ประทานชื่อให้มันว่าดาวประจำรุ่ง เป็นหัวหน้าทีมนมัสการ นะครับ ก่อนที่มันจะตกต่ำ มันเป็น ทูต ของพระเจ้าที่ทำงานเกี่ยวกับการนมัสการในฟ้าสวรรค์ นะครับและเราทั้งหลายก็เคยได้ยินจากผู้รับใช้พระเจ้ามากมายนะครับ สอนว่าระวังนะอย่าหยิ่งนะ เดี๋ยวหยิ่งแล้วจะเหมือนมาร จะเหมือนลูซิเฟอร์ที่ตกต่ำนะครับ ยิ่งผู้นำนมัสการโหได้ยินประโยคนี้นะครับหรือว่าทีมงานนมัสการพอได้รับประโยคนี้มาปุ๊บก็กลัวๆในใจว่าเอ๊ะวันหนึ่งเนี่ย เราจะกลายเป็นมารซาตานหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า คุณต้องมีความเข้าใจอย่างถูกต้องในเรื่องนี้ก่อน ผมถึงจะสอนเรื่องการนมัสการในพระวิญญาณ เรามาเคลียร์เรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับ ฐานะหนึ่งที่พระเจ้าเคยประทานให้กับ ดาวประจำรุ่งนะครับ ก็คือรับผิดชอบในเรื่องของการนมัสการนี่เป็นฐานะ นี่เป็นตำแหน่งของเขา และในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ชัดเจนว่าทูตสวรรค์นั้นน่ะ ทุกองค์เลย ถูกสร้างให้ต่ำกว่ามนุษย์ และมันมีหน้าที่ปรนนิบัติมนุษย์ผู้ที่เชื่อในพระเจ้า เราทั้งหลายที่เป็นมนุษย์เรามีสิทธิพิเศษมีฐานะพิเศษมากกว่าทูตสวรรค์ เราเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าเป็นบิดาของเรา เราเรียกพระองค์ว่าอับบาซึ่งแปลว่าพ่อ นี่คือฐานะที่พระเจ้าประทานให้เราซึ่งเป็นผู้เชื่อ ไม่มีทูตสวรรค์องค์ไหนสามารถเรียกพระเจ้าว่าอับบา ต้องเรียกว่าพระเจ้า ซึ่งเท่ากับเป็นเจ้าของ นะครับ เป็นพระเจ้าเป็นพระ ฉะนั้น เราต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับ ทูตสวรรค์ที่ชื่อว่าดาวประจำรุ่งเนี่ย เขาทำหน้าที่ เป็นผู้นำนมัสการดูแลเรื่องการนมัสการรับผิดชอบการนมัสการในฟ้าสวรรค์ แต่ชีวิตของเขาเนี่ย เขาไม่ได้มอบถวายกับพระเจ้า เขาเป็นผู้ที่ถูกสร้าง แต่ใจของเขาไม่เป็นของพระเจ้า นะครับ ชื่อต่อมาของเขาหลังจากที่เขาตกต่ำนะเขาถูกขับไล่จากฟ้าสวรรค์เนี่ย คือปฏิปักษ์ พระคริสต์นะครับ มารซาตานแปลว่าล่อลวง แปลว่าปฏิปักษ์ แปลว่าต่อต้านพระเจ้าต่อต้านพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเราเห็นว่า มันเคยรับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ที่พระเจ้าประทานให้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขา จำนนกับพระเจ้าเป็นของพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยอมรับการไถ่กู้จากพระเจ้าไม่นะครับ และจุดจบกับการลงเอยของเขา คือบึงไฟนรก ที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ ในพระธรรมวิวรณ์ถ้าเราไปอ่านและใคร่ครวญ เราจะเห็นว่าวันหนึ่งเมื่อพระเจ้ามาพิพากษาโลกนี้ คนที่รับสัญลักษณ์ของมันนะครับรับเครื่องหมายของมัน ก็เท่ากับเป็นพวกของมัน พระเจ้าก็จะส่งคนเหล่านี้ ไปในที่ที่พระองค์เตรียมไว้ นะครับ แต่เราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อ เราเป็นของพระเจ้า เรามีประทับตราของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และวันหนึ่งเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมารับเราครั้งที่สองเราเป็นของพระเจ้าพระองค์ทรงเรียกเราว่าเจ้าสาวนะเราเป็นคริสตจักรของพระองค์และเราก็ได้อยู่ใน ดินแดนที่พระเจ้าทรงเตรียมให้เราก็คืออาณาจักรแห่งฟ้าสวรรค์ นะเมื่อเราเคลียร์เรื่องนี้ชัดแล้วนะครับ เรามาเข้าสู่สามหัวข้อด้วยกันวันนี้ ผมอยากจะให้ทีมนมัสการทุกคนฟังคลิปนี้ให้เริ่มต้นและให้จบนะครับ ถ้าท่านฟังไปแล้วปิดคลิปนี้ทิ้งก็เป็นหน้าที่ของท่าน ท่านต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าเอง แต่เมื่อผมรับการเร้าใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมเป็นผู้รับใช้ที่จะสัตย์ซื่อในถ้อยคำของพระเจ้าผมมีหน้าที่เป็นกระบอกเสียงของพระเจ้าที่จะบอกความจริงนี้กับคุณ ไม่ใช่ความรู้ความสามารถของผม แต่เป็นถ้อยคำความจริงที่ถูกบันทึกไว้ในพระคำ เรียกว่าพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์ พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับวันนี้เราจะมาดูสามหัวข้อด้วยกัน นะครับหัวข้อที่หนึ่ง พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณที่ดำรงอยู่ ในวานนี้วันนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ วานนี้คืออดีตกาล วันนี้คือปัจจุบัน สืบสืบไปเป็นนิจก็คืออนาคต ที่เป็นนิรันดร์ไม่มีวันจบสิ้น นะในปฐมกาลเมื่อเราอ่านบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับเราจะพบชื่อของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นประโยคแรกเลยที่เขียนไว้ว่าพระวิญญาณของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือน้ำเห็นไหมครับ พระวิญญาณของพระเจ้าปกคลุมอยู่เหนือน้ำในเวลานั้นไม่มีแผ่นดินไม่มีสิ่งมีชีวิตมีแค่น้ำกับท้องฟ้าและความมืด พระเจ้าก็เลยสร้าง แสงสว่างขึ้นมานะสร้างดวงอาทิตย์สร้างดวงดาวดวงจันทร์ให้ปกคลุมวันปกคลุมคืน พระเจ้าสร้างต้นไม้สร้างสัตว์ สร้างสรรพสิ่งในโลกนี้ทุกอย่างที่จำเป็นกับมนุษย์และพระองค์จึงสร้างมนุษย์ไว้เป็นการทรงสร้างสุดท้ายนะมนุษย์ไม่ใช่สิ่งของนะครับพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ เป็นการทรงสร้างสุดท้ายของพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมทุกสิ่งที่ดีเยี่ยมให้กับอาดัมและเอวา เราเป็นเชื้อสายของอาดัมและเอวา นี่คือการเริ่มต้นในปฐมกาล และเราไปดูที่พระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบสาม นะครับ ที่นั่นบอกว่าพระองค์มีชื่อว่าอัลฟาโอเมกา อัลฟาแปลว่าเริ่มต้น โอเมกาแปลว่าสิ้นสุด หมายถึงว่าพระองค์ทรงเป็นที่เริ่มต้นและทรงเป็นที่สิ้นสุด ในภาษากรีกนะครับ อัลฟาเป็นอักขระตัวแรก และโอเมกาเป็นอักขระตัวสุดท้าย ก็เหมือนกับกอไก่ถึงฮอนกฮูกฮะ กอไก่เป็นตัวแรกของอักษรไทย ฮอนกฮูกเป็นอักษรสุดท้ายของภาษาไทย นั่นเป็นชื่อของพระเจ้า นั่นเป็นชื่อของพระเยซูคริสต์ที่มาปรากฏกับยอห์นเมื่อยอห์นเขียนพระธรรมวิวรณ์ ในพระคัมภีร์ยืนยันแล้วว่าพระองค์เป็นเริ่มต้นและสุดท้าย พระคัมภีร์เล่มแรกก็พูดถึงชื่อของพระเจ้า พระคัมภีร์เล่มสุดท้ายก็พูดถึงชื่อของพระเจ้า พระองค์เป็นเริ่มต้นและสุดท้าย พระองค์ทรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจนะครับ ถ้าเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ที่นั่นบันทึกไว้ว่า พระวาทะนะคำนี้นะครับ พระวาทะ ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ ในปฐมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ พระวาทะเป็นพระเจ้า พระวาทะสถิตอยู่กับพระเจ้า ซึ่งพระวาทะในที่นี่หมายถึงพระเยซูคริสต์นะครับ ในโลกนี้อาจจะเถียงว่าเอ๊ะ ปีนี้คศสองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เริ่มต้นนับปีแรกเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้ แต่ในความเชื่อของศาสนาพุทธอาจจะเถียงว่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แสดงว่าเจ้าชายสิทธัตถะมาก่อนแล้ว มาก่อนหน้าพระเยซูคริสต์ มาเป็นศาสดาของศาสนาพุทธก่อนพระเยซูคริสต์นะครับ ในเรื่องของฝ่ายกายภาพเราไม่เถียงเรื่องนี้ เจ้าชายสิทธัตถะมาปรากฏเป็นมนุษย์ และมาตรัสรู้ก่อนพระเยซูคริสต์ในเรื่องของกายภาพนะครับ พระเยซูมาทีหลัง แต่ความจริงที่บันทึกไว้ในพระคำของพระเจ้า พระเยซูคริสต์อยู่ในรูปของวาทะ พระวาทะ อยู่ในรูปของวิญญาณ พระองค์เป็นวิญญาณ วิญญาณนี้แหละสถิตอยู่กับพระเจ้า พระองค์เริ่มสร้างโลกนี้ร่วมกับพระบิดา ในการงานของพระเจ้านะครับเรียกว่าตรีเอกานุภาพเนี่ย พระองค์จะไม่พลาดจากกันเลยพระองค์ทรงเริ่มต้นการงานพร้อมๆกัน แต่พระองค์อยู่ในพระภาคของพระบิดา พระภาคของพระบุตรพระภาคของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ราชกิจทั้งหมด ทั้งสามพระภาคนี้ จะร่วมกันทำ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโลก ไม่ว่าจะเป็นการช่วยมนุษย์ให้พ้นจากความบาป ไม่ว่าจะเป็นการทรงสถิตผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เป็นหลักฐานยืนยันว่าพระเยซูทรงดำรงอยู่และเป็นอยู่ก่อนเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนพระใดในโลกนี้ที่มนุษย์ยกย่อง แต่พระองค์อยู่ในรูปของวิญญาณนะครับ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งนี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่พระเจ้าประทานไว้เพื่อให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ก่อนแล้ว นะครับ ผู้นมัสการเอ๋ยจงรู้เถิดว่าพระเจ้าอยู่วันนี้วันนี้และตลอดไปเป็นนิจอาเมน เราย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นคำนำนะครับเกริ่นนำว่า มาร เป็นผู้ถูกสร้าง เราที่เป็นมนุษย์ก็เป็น ผู้ที่ถูกสร้าง ข้อแตกต่างก็คือเรามีฐานะเป็นลูกของพระเจ้า เพราะโดยการไถ่กู้ของพระเจ้า เราเคยในวิถี ที่มืดมืดบอดตาใจของเราบอดสนิทเราปิดใจให้กับพระเจ้าแต่เมื่อแสงสว่างของพระองค์เข้ามาถ้อยคำของพระเจ้าเข้ามาการไถ่ของพระเยซูคริสต์เข้ามาเราพ้นจากแอกเหล่านั้นพ้นจาก ความเป็นทาสพ้นจากพันธนาการแห่งการผูกมัด พ้นจากอำนาจมืดพ้นจากความตายครั้งที่สองเราเป็นของพระเยซูคริสต์ เราไปอ่านในพระธรรมกาลาเทียบทสองข้อยี่สิบนะครับ กาลาเทียบทสองข้อยี่สิบที่นั่นบันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่มีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ร่วมตรึงกับพระเยซูคริสต์แล้วหมายถึงว่า พระเยซูคริสต์มาในโลกนี้พระองค์มาทำสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการช่วยเราให้พ้นจากความบาป พระองค์มีสิทธิพระองค์ทรงมี เงื่อนไขที่เหมาะสมในการที่จะเป็นผู้ช่วยให้รอด พระองค์ไม่ได้มาตายแล้วตายเลยแต่สามวันหลังพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายนี่เป็นฤทธิเดชของข่าวประเสริฐนี่เป็นสิทธิอำนาจของพระเจ้าที่ประทานให้กับพระเยซูคริสต์นี่เป็นชีวิตนิรันดร์ที่พระองค์กล่าวถึงนี่เป็นความหวังใจของผู้เชื่อ ฉะนั้นวันนี้ การที่บอกว่าเราไม่เป็นตัวของเราอีกต่อไปหมายถึงว่าเราไม่ต้องมีความตายครั้งที่สองแล้ว เราไม่ใช่ในกรในขอที่เคยทำบาปแล้วก็ต้องล้มลงในความบาปและต้องตายในความบาปต้องอยู่กับความบาป แต่เราถูกเรียกว่าเป็นลูกของพระเจ้า พระเยซูคริสต์อยู่ในเราเราอยู่ในพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณทรงประทับตราเราว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า เรามีสิทธิ์ในแผ่นดินของพระเจ้า นะครับ แต่มารซาตานเนี่ย ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วต่อต้านพระเจ้า ต่อต้านพระเยซูคริสต์เป็นปฏิปักษ์มันจะมารวมกันเป็นหนึ่งกับพระเจ้าได้อย่างไร มันมีชีวิตและปลายทางที่ไม่เหมือนกับลูกของพระเจ้า ให้เราแยกให้ชัดเจนนะครับวันนี้ และอย่าไปกลัวกับคำโกหกหลอกลวงอีกต่อไปว่าเอ้ยอยู่ในทีมนมัสการเหรอเป็นผู้นำนมัสการเหรออย่ายิงนะเดี๋ยวตกอับเหมือนมารซาตานนะปฏิเสธคำนี้ทันทีครับ ยกกาลาเทียบทที่สองข้อยี่สิบเราเป็นของพระคริสต์ไม่ใช่มารเป็นของเราเอเมน เคลียร์ประเด็นนี้ให้ชัดเจนนะครับวันนี้จริงจังนะฮะ โอเค นี่คือสิ่งที่หนึ่งที่พูดถึงแล้วนะครับ เราไปดูเพิ่มเติม นะ ในอพยพ บทที่สามนะครับข้อสิบสี่ อพยพบทสามข้อสิบสี่ที่นั่นพระเจ้าทรงมีชื่อว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น หมายถึงว่าพระองค์ เป็นผู้สร้าง พระองค์ไม่ใช่ผู้ถูกสร้าง พระองค์เป็นพระเจ้า ไม่มีพระเจ้าอื่นแล้วนอกจากพระองค์นี่คือความหมาย พระองค์มีสิทธิอำนาจในการสร้างสรรพสิ่งแต่ไม่มีสักสิ่งหนึ่งที่สร้างพระเจ้าพระองค์เป็นเองอยู่แล้วนี่คือชื่อของพระเจ้าที่แจ้งกับโมเสส นะเมื่อพระเจ้ามาปรากฏกับโมเสส ในพระธรรมอพยพบทที่สามนะเราไปอ่านนะครับทั้งบทเนี่ยจะเห็นถึงการปรากฏ ของพระเจ้าในรูปแบบของพระวิญญาณ ในรูปแบบของไฟที่นั่นบันทึกไว้นะไม่ใช่ผมพูดพระคัมภีร์พูด ต้นไม้ต้นหนึ่งนะพุ่มไม้ ที่มีไฟ ลุกโชนอยู่และไฟก็ไม่ได้ไหม้ต้นไม้นั่นนะครับโมเสสเห็นและเดินเข้าไปพระเจ้าบอกว่าหยุดที่นั่นแล้วก็ถอดรองเท้าเพราะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์หมายถึงว่าที่นี่พระเจ้าทรงสถิตอยู่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์รองเท้าคืออะไรนะครับรองเท้าคือวิถีทาง ที่เราเป็นที่เราทำ หนทางของเรา นะหนทางของมนุษย์ถ้าไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า ก็เต็มไปด้วยความบาปและความสกปรกครับ ไม่เหมาะสมและคู่ควรกับพระเจ้าเลย พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าชีวิตของเราไม่ได้ชำระด้วยความศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราไม่สมควรที่จะเข้าใกล้พระเจ้า หรือแม้แต่ได้เห็นพระสิริของพระเจ้า โมเสสก็ไม่เคยเห็นหน้าพระเจ้านะครับ โมเสสได้เห็นแค่หลัง เห็นฉลองของพระองค์เท่านั้น ถ้าพระเจ้าปรากฏเต็มๆหน้าต่อมนุษย์เนี่ย มนุษย์ต้องตายนะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ต้องตาย เพราะความบริสุทธิ์ของพระเจ้ามันมันยิ่งใหญ่อะไหนยกตัวอย่างง่ายๆที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ ในตอนที่แดดเปรี้ยงๆตอนเที่ยงวันเนี่ยคุณไม่ได้ใส่แว่นตาดำคุณสายตาเปล่ามองจ้องที่ดวงอาทิตย์สักห้าวิ เผลอๆคุณอาจจะตาบอดได้นะครับ พระสิริของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่แบบนั้นแหละ มนุษย์ไม่สมควรที่อยู่ต่อหน้าพระเจ้า แล้วก็มองหน้าของพระเจ้า ไม่เลย มนุษย์เป็นแค่ผงคลีดิน แต่พระเจ้าทรงเรียกร้องให้โมเสสทำอย่างหนึ่งคือถอดรองเท้า แล้วยืนเท้าเปล่าของเขาบนที่เขาเหยียบ หมายถึงว่าชีวิตของเขาอะตัวตนของเขาอะเขาให้กับพระเจ้าและสนิทอยู่กับพระเจ้า พระองค์ยอมรับในความเป็นเขา พระองค์ไม่ต้องการให้เราปกคลุมด้วยสิ่งไหนแล้วเข้าหาพระองค์ หรือยึดมั่นในสิ่งไหนที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ช่วยแล้วก็มาเข้าหาพระองค์ พระองค์อยากให้เราเข้าหาพระองค์ด้วยตัวตนอย่างที่เราเป็น พระองค์ยอมรับเราแม้กระทั่งเราเคยเป็นคนบาป เราเคยทำบาป เราเคยคิดบาป เราเคยต่อต้านพระองค์ แต่เมื่อเราเปิดใจให้พระองค์ เรามีฐานะเป็นลูกของพระเจ้านะครับ เพราะพระคริสต์อยู่ในเรา พระวิญญาณประทับตราเรา อ่า นี่แค่ประเด็นแรกนะ ไปแล้ว ยี่สิบ นาที นะ ผมว่าผมควรจะแบ่งอีกสองจุดเนี่ย เป็นคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันยาวเกินไปเนี่ย ผมก็เข้าใจพวกคุณนะ บางทีอาจจะไม่ได้มีเวลาที่แยกออกมาทำในเรื่องของการศึกษาถ้อยคำโดยเฉพาะ อาจจะมีงานที่ต้องเร่งรีบทำ อาจจะมีชีวิตประจำวันที่ไม่เหมือนกันเนาะ ฉะนั้นนี่แค่ข้อแรกนะครับ นี่คือถ้าภาษาช่างนะ คนทาสีบอกว่ารองพื้นก่อนนะ วันนี้คุณเป็นเหมือนกับผนังที่ยังดิบๆอยู่นะ ผมทาสีรองพื้นให้นะ ผมจะออกแบบให้บ้านหลังนี้สวย พระเจ้าเป็นนักออกแบบนะครับนะ ถ้าเราไปอ่านในพระธรรมอพยพหลังจากที่พระเจ้าเรียกชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์ทรงให้มนุษย์สร้างพระพลาสร้างวิหาร พระองค์บอกกับช่างเลยนะครับ ว่าหน้าต่างต้องกว้างเท่าไหร่นะ เนื้อที่ในวิหาร ลานชั้นนอก ลานชั้นใน อภิสุทธิสถานนะ วิสุทธิสถานนะ ต้องกว้างกี่เมตร ยาวกี่เมตร ใช้วัสดุอะไร ช่างศิลปะนะ ต้องมีความสามารถ ต้องมีการเจิมของพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ในกอในขอมาทำวิหารของพระเจ้าได้ วันนี้ขอให้คุณรู้ว่าคุณเป็น ผู้นมัสการพระเจ้าที่ต้องมีความเข้าใจที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีถ้อยคำของพระเจ้า ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่บนเวทีแล้วใช้ความสามารถของคุณมาปฏิบัติพระเจ้า อันนี้ชาวโลกทั่วไปก็ทำได้ทำได้ดีกว่าคุณด้วย ฉะนั้นสิ่งที่เราแตกต่างก็คือเราเป็นลูกของพระเจ้าเราถูกเลือกสรรให้ปฏิบัติในหน้าที่ของการนมัสการ เราต้องรู้ถ้อยคำเราต้องปฏิเสธสิ่งเท็จ นะเราไม่หลงเข้าไปในคำโกหกของมารเพราะว่ามารมาเพื่อลักฆ่าทำลายในยอห์นบทที่สิบข้อสิบนะครับ มารมาเพื่อลักฆ่าทำลายมันขโมยทุกอย่างของพระเจ้าไปหมด นะ หลอกลวงคุณ ทำให้ชีวิตคนเป็นมลทิน และความมลทินนี้จะทำให้ตาใจของคนมืดบอดไม่เห็นความงามของพระเจ้าไม่เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าวันนี้ ผมขออธิษฐานปลดปล่อยถ้อยคำของพระเจ้าให้มลทินให้ความมืดบอดในตาใจของคุณถูกปลดเปลื้องออกด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเอเมน เราจะมาเจอกันอีกสองจุดในคลิปต่อไปนะครับพระเจ้าอวยพร